สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่ 9 เดือน 12 นะคะ 2567 วันนี้น้องแอดมาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะพี่ๆเนาะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดได้นะคะพี่ๆแนวทางวันนี้ได้เด่นที่ 0 นะคะ แล้วก็ 9 แล้วก็ 3 นะคะพี่ๆส่วนตัววิ่งลูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งลูดนะคะที่ 0 นะคะ เน้นไปที่ 09 03 09 03 นะคะ แล้วก็ 0 08 นะคะพี่ๆ แล้วก็ 93 นะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ ในวันนี้ ส่วนชุดกันนะคะพี่ๆ ชุดกันก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ชุดกัน 3 36 8 89 นะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะ แนวทางวันนี้นะคะท่านใดชอบตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ส่วน 3 ตัววันนี้นะคะน้องแอดให้ไป 3 0 9 แล้วก็ 3 8 9 นะคะพี่ๆท่านใดชอบตัวไหนลองวิเคราะห์ดูนะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะพี่ๆก็ฝากเข้ามารับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่มาติดตามแนวทางนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือหลุดนะคะ พี่ๆก็ยังมาส่งกำลังแรงใจให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ไหนยังไม่ได้ตอบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแอดไล่ตอบนะคะ เพราะว่าน้องแอดทำงานนะคะพี่ๆควบคู่ไปด้วยเนาะก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วยังไม่ได้ตอบนะคะ ของวันนี้นะคะขอให้โชคดีปังๆนะคะพี่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ